แบมือมา ไป100 บาท รางวัลเนี่ยยังมีอยู่นะครับผม ไอเด็ก แม่ฮ่องสอนไม่มีครับผม
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ไม่มีครับผม
ต้องไปใต้
พัทยา
พัทยา
จังหวัด
ไปจังหวัดกัน โอเคไม่มีไป สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับผมสวัสดีครับวันนี้ทีมงานเราและนายมาเล่นเกมทายจังหวัดโอเคครับผมง่ายๆเลยนะครับผมเงินรางวัลก็มี20 บาทถึง500 บาทนะฮะแล้วก็ถ้าทายถูกที่เขียนคำว่าแป้งก็จะโดนแป้งนะครับเนอะนักกีฬาทุกคนพร้อมหรือยัง โอเคเราไปลุยกันเลยคนแรกป้าหลวงครับผมป้าหลวงจังหวัดอย่าง
หลวงนะ สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีไม่มีครับผมโอเคคุณแม่
นครปฐมเจ้า
นครปฐมมามีเจ้า
ชัยภูมิ
โอเคถูกต้องครับผม100 บาทครับผมโอเคชัยภูมิคนต่อไปจังหวัดอย่างครับ
อุดรธานี
อุดรธานีไม่มีครับผม
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์ไม่มีครับผม
ลำพูนครับ
ลำพูนมีครับผม เอามือมา โอ้ย จังหวัดอย่างครับเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดมามีครับผม
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชไม่มีเปิดแผนที่ได้นะถ้านึกออกเปิดแผนที่ในมือถือได้เนอะมันต้องล้างพัทลุง มีครับผมพัทลุงโอเครับเงินไปหนึ่ง แบมือมา ไป100 บาท รางวัลเนี่ยยังมีอยู่นะครับผม ไอเด็ก แม่ฮ่องสอนไม่มีครับผม
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ไม่มีครับผม
ขอนแก่น
ต้องไปใต้
พัทยา
พัทยา
จังหวัด
ไปจังหวัดกัน โอเคไม่มีไป สุโขทัยไม่มีครับผมโอเค ตรังมามีครับแม่มามีครับผม
สตูล
สตูล มีครับผมแบมือมา สตูลถูกต้องครับผมรางวัลใหญ่ด้วยนะ500 บาท เอาไปรางวัลใหญ่โอเค
ยะลาเจ้า
ยะลา ยะลามีครับแม่ อย่างนี้ป่ะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ไม่มีครับป่ะ
ราชบุรี
ราชบุรี อ๋อราชบุรีมีครับผมโอเค แม่100 บาท100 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 บาทราชบุรีไป
ชุมพรครับชุมพร
ชุมพรไม่มีครับพี่แบงค์พ่อหลวง จังหวัดอย่างเนี้ยเสื้อติดต้นเว้นท่านน่ะ
เชียงราย
ถูกต้องครับผมเชียงราย บอกแล้วโอเค มีอยู่
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราผมมีครับผม
กระบี่พะเยาร้อยเอ็ดแม่ฮ่องสอนลำปาง
เลย
จังหวัดเลยถูกต้องครับผมเอามา รับไป100 บาท นี่ไงชื่อขนมอ่ะ โอเค
สงขลา
ไม่มีโอเค
สุรินทร์
ถูกต้องครับแม่ แบมือมาครับผม บอกไปเลย
ชุมพร
ชุมพรไม่มีครับผม
พี่จิ๊ด
อะไรอย่างเหรอ
พี่จิ๊ด
โอเครับไปเลยแป้ง ถูกต้องครับผม100 บาทถูกต้องถูกต้องโอเคยังเหลืออีก3รางวัลนะครับผม โอเค
ละนอง
โอเคถูกต้องครับผมมาเลย มัน โอเคข้อต่อไป
อ่างทอง
ไม่มีครับผม
ตาก
โอเคถูกต้องครับผม โอเค2 พยางค์ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สระแก้ว
โอเคครับผมถูกต้องรับไป20 บาท โอเคโอเคโอเค เรามีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับเด้อแต่ที่จบไปรอบนึงละรางวัลพิเศษนี่ถ้าทายถูกนะรับไปเลย500 บาทครับผม
จันทบุรี
ไม่มี
เชียงใหม่ไม่มีอยุธยาไม่มีสกลนครไม่มีลำปางไม่มี
โกโลก
นครราชสีมา
ไม่มีครับผมใบให้เลยมี3พยางค์โอเคไม่ใช่เหนือไม่ใช่อีสานแค่ไม่หำหน่อยไม่ใช่ภาคใต้
ไม่อยากไม่อยากกับใบ
แต่ตัวเต้เต้ก็ว่า
สุโขทัย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ติดทะเลติดทะเล ติดบอกวะ
ลพบุรี
ติดบอกวะ
โอ้ลพบุรีไปที่ทะเล
ไม่มี
เพชรบุรี
เพชรบุรีถูกต้องครับผม สามพยางค์เลยนะเพชรบุรีโอเคครับผมรับไป500 บาทครับ จบเกมนะครับเนอะพ่อแม่พี่น้องจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปหน้าให้ฮื้อผมเขาเล่นเกมบางอย่างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางบ้านด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปปะกันใหม่ครับผม